สวัสดีพี่น้องสวัสดีเ,เพื่อนๆพชาวยูทูบทั้งหลายเนาะวันนี้เราพาทุกคนเข้าครัวมาหิ่งขนมอีกแล้ววันนี้ขนมขนมควทองก็คือขนมทั่วแป้งนะเนาะเดี๋ยวดูจนผสมทอดโดยวันนี้อย่างแน่นเนาะลักๆก็จะเป็นแป้งมีแป้งข้าวเหนียวบนแป้งข้าวเหนียวใส่แป้งข้าวเหนียวร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบก็จะใส่ทั่วประมาณร้อยแปดสิบจำนวนวันลห้าสิบรประมาณนี้เนาะ มีน้ำตาลหนึ่งร้อยดมจะมีงางาดำเนาะแล้วก็เกลือป่นก็มีอย่างเงี้ยเลยจะทุกคนอง่ายๆแบบจะไปะมาเป็นวิธีกันเลยจ้าโอเคนะทุกคนจ๋จะมีส่วนผสมมันละหนึ่งเขาจะมีอันนี้มันแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวลอยลอยแปดซีฟแล้วก็ถั่วเหลืองถั่วเหลือง1อยหา แล้วก็อันนี้มันน้ำดอกอันสันนะทุกคนเขาจะเห็นเป็นสีม่วงเป็นดอกอันสันเนาะแล้วก็มีน้ําตาลอันนี้ไว้ว่าเขาไว้หวยกินเนาะทุกคนก็มีงาดำมีบักเ้าแล้วก็มีเกลืออ่าก่อนอื่นเหมือนทุกคนจะเขาจะเอาถั่วแบบนี้อันนี้เขาล้างนา้ําดีๆแล้วเขาก็แส่น้ําไปประมาณสามชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วเขาก็จะเป็นหนึ่งเนาะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปหนึ่งทัวร์กันเลยหนหนึ่งไว้ประมาณสามสิบนาทีเนาะโอเคหนึ่งทัวร์ไปเลยจ้าสามสิบนาทีเนาะโอเคเอไปกันจ้าในสามสิบนาทีโอเคทุกคนจ้าในช่วงที่เขารอถาทัวร์เขาหนึ่งสุกเนาะเขาจะมาเห็ดทำแป้งไปเลยเสร็จแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวไปเลยจ้า แป้งข้าวเหนียวให้ข้าวเหนียวร้อยแปดสิบกรัมนะทุกคนเหดกินประมาณเนี่บเวลาเคเราจะให้ใส่น้ำดอกอัญชันเข้าไปเลยค่อยๆทีก็ได้ทุกคนก็ได้กินโดนแล้วทุกคนจ้ะโดนเราี่ไปได้กิน ใส่มือได้เลยจ้าทุกคนนะมือล่างดีละค่อยๆเทลงไปจ้านวดเลยจ้านวดเลย ได้ประมาณนี้ก็พอง่ายๆทุกคนจา้าแล้วก็จะปั้นเป็นก้อนแบบนี้เห็นปปั้นแล้วกบเดมันออกมนแบบเราก็ล้วเป็นต้มประมาณนี้เนาะง่ายๆประมาณนี้ โอเคจ้า okay, ทุกคนจ้าหลังจากเข้อหนึ่งนะทั่วเหลืองเขาแล้วๆเนาะเขาก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเขาจะเป็นใส่มันเนาะส่วนหนึ่งเขาจะเป็นขาเอือบมันข้างนอกนะทุกคนจ้าส่วนนี้ก็ใส่มะพร้าวแล้วก็ใส่เกลือเอาไ้จะกันินเข้ากันทุกคนจ้าอันนี้ก็อันนี้ไม่ต้องใสยางปลาไว้ธรรมดาเลยโอเคจังไลยเขาจะไปต้ม แป้งกันเลยเนาะจะไปเห็ดแป้งกันเลยโอเคไปเลยจ้าอนอีากับปั้นแป้งเขาเป็นเป็น,ปนรูปแบบนี้นนะประมาณรูปประมาณนี้ทุกคนจน,นแป้งเขาหมดเลยปั้นไปเรื่อยๆจ้าแป้งก็จะมันก็ธรรมดาเนาะทุกคนก็จะนั่นๆนิดน,นึงเนาะปั้นแบบนี้เลยเด้อทุกคนประมาณนี้ก็จะเห็ดอันใหญ่นิดนึง แล้วแต่ทุกคนน้ะมันผายมักน้อยมกัยกใหญ่ก็แล้วแต่แต่ว่าเไ็ดแบบกินอันนึงประมาณนี้ปั้นไปเลยจ้าหลังจากเขาปั้นแล้วแล้วทุกคนเขาก็จะเบะ์มันออกประมาณนี้ทุกคนเบะ์มันได้ประมาณนี้ จ้าเดี๋ยวก็ไปต้มกันเลยเนาะจ้าทุกคนต้มมันลอยขึ้นมาสแสดงว่าได้แล้วะทุกคนต้มให้มันลอยขึ้นมาเลยลอยขึ้นมาแสดงว่าสุกแล้วขนาดประมาณนี้เนาะโอเคโอเคทุกคนหลังจากเัาต้มแล้วเราเอาขึ้ิงใส่น้ำใส่น้ำเย็นนิดหนึ่งแล้ก็จะวางใส่ในถั่วเขาเลยเนาะ จะค้อนออกมาได้ประมาณนี้ประมาณนี้เนะเาะแล้วก็ใส่ในใสเลยในใสปัดเข้าบีบคนแล้ว ทุกคนก็นสิประมาณเห็นบ่ก็สักประมาณนี้เนาะตอกไปเรื่อยๆเลยจ้าใสๆนะเนาะเขาใสๆมันลองก็ดีง่ายๆแต่แซ่บหมดทุกคน ต่อไปเรื่อยๆจะจ,จนแป้งค่ะมันมืดเนาะโอเคทุกคนเรียบร้อยจ้ะอาจะประมาณนี้เนาะโอเคเด้อเดี๋ยวเรากไปใส่น้ำตาลกินได้เลยจ้าโอเคจ้า แล้วเราจะคนจ้าอันนี้ก็จะเป็นงาเที่ยวข,ขัวเนาะอาจะงาดำกับงาขาวแล้วก็น้ำตาลป่นเลยประมาณนี้แล้วน้ำตาลโฮยใส่เลยทุกคนจ,านจ้าประมาณนี้เด้อจ้าทุกคน เสร็จเรียบร้อยไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้ยวยด้ยวยจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็จะได้เห็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนจ้าฝากน้ำด้ยวยด้ยจ้าเนื้อนุ่มดีทุกคนจ้าโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนด้ยวยจ้าพอกันในคลิปหน้าเลยบ๊ายบาย